และไงสวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีนะอ่ะโอเคนะครับทั้งคู่นะติดเครื่องเรียบร้อยครับมาดูคู่นี้ครับฤทธิ์บุญธรรมแดงครับออนหลวงพ่อส่งนะครับน้ำเงินครับ
ครับคู่ต่อไปครับคู่ที่สามสิบครับ
มาดูครับออกมาแล้วครับว่าเป็นแดงหรือน้ำเงินครับ
ฤทธิ์บุญธรรมหรือบอล ครับออกได้
มาครับมาครับฤทธิ์บุญธรรมนะครับมาแล้วครับฤทธิ์บุญธรรมนะฮะขึ้นมาครับขึ้นมาครับออนหลวงพ่อส่งตามอยู่นะครับฤทธิ์บุญธรรมมาครับฤทธิ์บุญธรรมมาครับมาครับฤทธิ์บุญธรรมมา นะครับ ฤทธิ์บุญธรรมมาครับฤทธิ์บุญธรรมมาครับ มาครับฤทธิ์บุญธรรม ฤทธิ์บุญธรรมเป็นอะไรครับ
มันมีบ้าง
อุบัติเหตุครับคุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุครับ
กู้ภัย
โอ้ฤทธิ์บุญธรรม
กู้
เรือสะบัดไปครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เร็วกู้ภัยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ฝั่งแดงครับฤทธิ์บุญธรรมครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
มันแรงจัดมันแรงจัดมันโอ้โหความเร็วนี่ไม่ได้เลย
ไม่มั่นใจว่าเป็นพี่ก๊อตหรือเปล่า
ดูดูวิธีการช่วยผู้
ไม่มั่นใจว่าเป็นพี่ก๊อตหรือเปล่านะครับ
ผู้ประสบภัยตกน้ำนะครับเขาจะโยน
เออ ห่วงยางก่อน
จะโยนไอ้ห่วงยางหรือภาชนะวัตถุอะไรก็ได้ที่มันลอยน้ำให้ผู้
นี่นะครับนะการใส่เสื้อชูชีพนะครับ ดีแบบนี้ครับมันจะช่วยนะครับ
ดูดูร่างกายด้วยดูร่างกายมีอุบัติเหตุอะไรบาดเจ็บอะไรไหมส่งโรงพยาบาลไหมดูด่วนพอรถเตรียมสตาร์ทเครื่องดูให้ดี
ไม่มั่นใจครับ ฤทธิ์บุญธรรมเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ พี่ก๊อตหรือเปล่าครับ โอ้เรือสะบัดนะเมื่อสักครู่นี้เรือสะบัดนะครับ
ให้พร้อม
นี่ครับเรือกู้ภัยนะไปช่วยอย่างไวครับ
เขาเรียกอะไรนะถ้า
น่าจะเจ็บครับน่าจะเจ็บครับ
ขับรถไปแล้วเจอน้ำเนี่ย
ครับ จะขอหยุดกั้นเวลาสักครู่นะครับเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุครับ
กู้ภัยนะฮะ
ขอบคุณกู้ภัยไม่ได้กู้ภัย
เรือกู้ภัยนะครับก็
เฮ้ยเรือยังอยู่ใช่ไหม
ต้องบอกว่าสำหรับสนามนะวัดโพธิ์หนองยาวเนี่ยเขาเตรียมนะฮะกู้ภัยไว้นะครับแล้วก็รถกู้ภัย
ไม่ได้แล้วแล้วกู้ภัยไม่เอาเรือด้วย
นะมาพร้อมเลยทีเดียวการช่วยเหลือเนี่ยจะฉับไวมากๆครับ แป๊บเดียวนะก็ไปถึงแล้วนะครับนะฮะ
คนคนเจ็บไหม แต่กู้ภัยกู้ภัยรถยนต์ไปต่อจากเรือหน่อย
นี่ครับตอนนี้เรือยังจมอยู่นะครับนี่
ดูด้วยดูด้วยมีบาดเจ็บไหม
เจ็บไหมเจ็บไหม เรามียานะครับยาหม่องยาอะไรเรามีอยู่
เอาแหวกแหวกแหวกทางเลยครับแหวกทางเลยขอทางเลยครับ แหวกแหวกทางเลยขอ นำผู้
ครับขอทางตรงนี้หน่อยนะครับขอทางตรงนี้หน่อยนะครับใต้ต้นขำฉารบกวนด้วยนะครับมีคนประสบอุบัติเหตุนะครับ รบกวนช่วยกันด้วยนะครับรบกวนนะครับขอบคุณมากครับ
ไปแล้วครับก็รถกู้ชีพนะฮะรถกู้ภัยก็
นะ โอ้ ไม่
standby ตลอดเวลาครับ
มีบุรุษพยาบาลเขาก็มี
รถกู้ภัย standby ตลอดเวลาครับ นี่ครับรถกู้ภัยนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นรถ
คำว่าเราพูดเดี๋ยวผิดไปหมด
ครับ
เรียบร้อยครับ
เออบุรุษพยาบาล
ขอบคุณ ขอบคุณกู้ภัยเจ้าพ่อเจ้าแม่ขุนแสนนะครับที่เมตตานะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณนะพี่หยกที่เข้าใจนะครับขอบคุณพี่หยกด้วยนะครับ
แล้วตรงนี้ตรงนี้
ขอให้ก๊อตปลอดภัยก๊อตปลอดภัยครับก๊อตปลอดภัยนะฮะแต่
ตรงนี้อะไร อ่าไม่เป็นไร
โอเค
อาการไม่สาหัส
เนี่ยฮะพี่ก๊อตก็ปลอดภัยนะครับขอให้พี่ก๊อตปลอดภัยครับ
ค่อยๆไปค่อยๆไป อ้าวแข่งคู่ต่อไป
นำนะครับตำรวจนำมาครับพี่ก๊อตกำลังนำมาครับ
ครับก็ ฝากคนทีมกู้ภัยแล้วก็
แต่ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทางจากอนามัย ครับและท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่าน
ตอนนี้เรือก็เอาขึ้น
และตอนนี้ ก็ภารกิจปกปักรักษา
ข้างสนามเรือเอาขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเรือฮะเอาขึ้นแล้วครับ
ครับไม่เป็นไรครับถือว่า
เราก็ไม่ทราบนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะกับเรือนะครับ
ไม่เป็นไรนะโอเคครับนั่นแหละเดี๋ยวคู่ต่อไปคู่ที่เท่าไหร่แล้วรอบสองแล้ว
ถึงได้สะบัดไปครับ